สวัสดีครับผมไกด์นะครับจาก KOGU Studio นะครับและนี่คือรายการ VFX Overview EP ที่ สิบสาม แล้วนะครับ แล้ววันนี้เนื่องจากมีคน request มาให้ผมสอนทำเกี่ยวกับ Effect fractalnoise ใน After Effects นะครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ และนี่คือตัวอย่างนะครับของการใช้ fractalnoise ในงานของผมนะครับ ในหลาย ๆ ตัวอย่างเนี่ยผมก็จะใช้ fractalnoise ในการทำพวกคลื่นพลังนะครับ หรือว่าจะทำแนวไซไฟก็ได้ ซึ่ง fractalnoise ในวิดีโอตัวนี้ก็จะเป็นตัวเส้น ๆ เนี่ยที่มันเปลี่ยนจากหน้าคนอีกหน้าหนึ่งเป็นอีกหน้าหนึ่งนะครับ หรือว่าจะทำเป็นแนว glitch เป็น background อย่างที่เห็นเลยก็ได้นะครับ และลาวาที่เราเห็นตอนนี้ก็คือทำจาก fractalnoise เหมือนกันนะครับ เมื่อเห็นลาวาเมื่อไหร่ครับก็ต้อง fractalnoise เท่านั้นนะครับผมอ่าอย่างเช่นตามภูเขานะครับ ตามพื้นต่างๆ ก็เป็น fractalnoise เหมือนกัน หรือแม้แต่ Attack on Titan เนี่ยก็มี fractalnoise ซึ่งเป็นควันที่มันอยู่ไกลๆนะครับ สร้างบรรยากาศให้กับวิดีโอของเรานะครับ ก็ได้เหมือนกัน โอเคเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับผม ผมก็จะสร้าง new composition นะครับ แล้วก็จะคลิกขวา new solid นะครับ แล้วผมก็จะใส่ effect fractalnoise เข้าไปปึ๊บอ่าตัว effect เนี่ยมันก็จะเป็นสร้างแบบพวกควัน พวกแบบ smoke ขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ซึ่งเรามาดูตรงนี้ดีกว่านะครับ คีย์หลักเนี่ยผมจะตั้งค่าไม่กี่อย่างนะครับผม เรามาดูที่ brightness and contrast กันก่อนเลยนะครับ ซึ่งสองตัวนี้ก็จะปรับค่าความมืดความสว่างของตัวฝุ่นตัวควันตัวนี้นะครับผม ถ้าเราปรับ brightness สูงมันก็จะสว่างขึ้นนะครับ ถ้าปรับ contrast สูงนะครับ หรือว่าความต่างระหว่างสีดำกับสีขาวเนี่ยมันจะเขาเรียกว่ามันจะเข้มขึ้น มันจะตัดกันมากขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้าเราปรับสูงๆนี่เห็นไหมสีดำสีขาวมันตัดกันชัดเจนเลยนะครับ อ่าผมส่วนใหญ่ผมก็จะปรับ contrast เยอะๆนะครับ อ่าต้องการให้ตัวพลังเนี่ยอาจจะไม่ต้องเยอะมากนะสักประมาณนี้นะ เพราะว่าค่าพวกนี้มันไม่มีตายตัวนะครับ ก็ลองปรับใช้กันดูนะครับ ปรับเล่นลองเล่นกับมันดูนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะปรับบ่อยคือตัว evolution ครับผม evolution ก็คือการปรับให้มันเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับ ถ้าเราลองเลื่อนตรงนี้ครับผม เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาดู เห็นไหมมันจะขยับนะครับ เราก็ต้องมานั่งปรับ keyframe ให้กับมันนะครับ ติ๊ก keyframe evolution นะครับ แล้วก็เลื่อนไปท้ายสุดของคลิปเลยนะฮะ แล้วก็ลองปรับสักปรับตัวเลขข้างหน้าสักห้านะครับ ตัวเลขข้างหน้าคือแบบถ้าเราปรับตรงเนี้ยตัวเลขข้างหลังเนี่ยมันเป็นมุมเป็นองศาของวงกลมนะครับ ถ้าเราปรับเกินสามร้อยหกสิบเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเลขข้างหน้าเป็นเพิ่มขึ้นไปนะครับ สมมติเห็นไหมตอนนี้มันหกอยู่ใช่ไหมถ้าเราปรับปุ๊บข้างหน้าเป็นเจ็ดแล้วนะครับ ประมาณนี้ผมก็เลยปรับเลขข้างหน้าเลยดีกว่า มันจะได้เร็วกว่าที่เรามานั่งหมุนอย่างนี้นะครับผมอ่ะพอเราลองกด play ดูเห็นไหมมันก็จะขยับให้เราแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยที่เหลือเนี่ยเราก็ลองไปตั้งค่าเล่นกับมันดูนะครับ สมมุติถ้าเราจะทำเป็นเขาเรียกว่า energy ball เนี่ยนะครับผมเราก็จะใส่เอฟเฟกที่มันเป็นทรงกลมนะครับ คือ ซี ซี sphere นั่นเองนะครับผม เห็นไหมมันก็จะเป็นทรงกลมให้เราแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะปรับตรง shading นะครับ เพราะว่าด้วยความที่ลูกบอลพลังงานเนี่ยมันมีความสว่างในตัว มันไม่ควรมีเงานะครับ เราก็จะปรับตัว ambient เนี่ยเป็น หนึ่งร้อย หรือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เลย ให้มันสว่างๆไปเลยนะฮะ อ่า เห็นไหมมันก็จะเป็นลูกบอลแล้วนะครับ ต่อไปแล้วก็จะอาจจะใส่เอฟเฟกต์ตัวหนึ่งนะฮะ ที่มีชื่อว่า ซี ซี Vector Blur ซึ่งตัวนี้มันจะเขาเรียกว่าสร้างเบลอที่แบบเบลอพลังงานอะ่ะ ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน แต่ว่ามันสร้างเบลอที่ที่ดูน่าสนใจมากๆนะครับผม เห็นไหม ถ้าเราลองปรับเล่นค่า amount ดูเนี่ย มันก็จะสร้างแบบเป็น force พลังงานให้กับเรา อ่า ที่เหลือแล้วก็ใส่เอฟเฟกต์พวก glow เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แล้วก็เปลี่ยนทรงเปลี่ยนสีนะครับ เห็นไหมเราได้พลังงานลูกบอลแบบลูกบอลเกงกิแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าจะทำแบบ glitch อ่า ผมขอสร้างใหม่เลย สร้าง new composition นะครับ new solid นะครับปึ๊บ อ่า ลองใส่ fractal noise เข้าไปนะครับผม ปึ๊บ อ่า เรามาดูตรงนี้ครับ noise type นะครับผม ถ้าเราอยากได้เป็นแบบบล็อกๆนะครับ แบบ อ่า glitch อย่างนี้ แบบ pixel อย่างเงี้ยนะครับ เรามาดูที่ noise type จาก soft linear เป็นบล็อก อ่า ทีเนี้ยเราก็ได้แบบแบบบล็อกๆมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมเลยฮะ contrast brightness เหมือนเดิม ลองเล่นกับมันดูครับ อ่า ผมก็จะปรับประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ เห็นไหม ปรับ evolution เหมือนเดิมนะครับผม อ่ะเห็นไหมเราก็ได้แบบบล็อกๆมาแล้วนะครับ แบบเหลี่ยมๆมาแล้วนะครับ หรือว่าอาจจะ keyframe ตรงนี้ก็ได้นะครับผม brightness เนี่ยจะให้มันมืดสนิทเลยเนี่ยปึ๊บอ่ะเป็นสักเห็นไหมให้มันขาวโพลนอย่างนี้ก็ได้ ผมลืมกด keyframe ขออภัย <laughs> แป๊บหนึ่งอ่ะเราจะเริ่มจากไปอ่าตรงนี้เป็นอ่ะเห็นไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วนะครับ ได้เอฟเฟกต์อะไรที่มันน่าสนใจแล้วก็เจ๋งแล้วนะครับผมอ่าประมาณนี้แล้วก็เหมือนเดิมครับใส่ glow ใส่อะไรให้มันดูน่าสนใจนะครับผมปรับผมจะใส่สีแดงเข้าไปปึ๊บอ่าเห็นไหมมันก็ได้แบบ transition หรือว่าเอฟเฟกต์อะไรที่มันเจ๋งแล้วนะครับผมอ่าหรือว่านะครับเราจะทำเป็นแบบท่อพลังอ่าผมขอปิดตรงนี้ก่อนนะฮะเราจะเปลี่ยนจาก ซี ซี Sphere ตรงนี้ลบออกครับผมเดี๋ยวเราจะใส่ ซี ซี Cylinder แทน มันก็จะสร้างเป็นทรงกระบอกให้กับเรานะครับ แล้วก็เลื่อนเอฟเฟกต์ตัวนี้ไว้ข้างบนนะฮะอ่าแล้วก็คล้ายๆเดิมนะฮะ เรามาดูที่ Light นะครับเอ่อดูที่ Shading นะครับ แล้วก็ปรับ Ambient เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ให้มันสว่างโพลนให้หมด ไม่ให้มีเงาเกิดขึ้นนะครับอ่าแล้วก็เปิด Effect Vector Blur นะครับ แล้วก็เปิด Effect Glow เข้าไปปึ๊บอ่าเห็นไหมเราก็ได้แบบท่อพลังนะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ และนี่คือ tutorial ของการทำ fractal noise นะครับผม แต่ผมว่าหลายคนน่าจะเห็นภาพแล้วนะครับ ว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างเกี่ยวกับคลื่นพลังต่างๆนะครับ ผมขอจบด้วยภาพนี้แล้วกันนะครับ เนื่องจากมันค้างพอดีแล้วก็ขอตัดจบเลยแล้วกันนะครับผม เนื่องจากผมสอนอะไรที่มันครอบคลุมไปส่วนใหญ่แล้วนะครับ ที่เหลือแค่ลองไปประยุกต์กับเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ เช่นอาจจะแมสมัน หรือว่าอาจจะปรับเป็นสามมิติแล้วก็หมุนแกนมันให้เป็นพื้นแบบลาวา แล้วก็เปลี่ยนสีเอาอะไรประมาณนั้นนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม แล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรอยากให้ผมสอนอะไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ